อ๋อบนว่ายังไงคะพี่
อะไรนะคะ
บนว่ายังไงคะ
อ๋อบนงานค่ะให้ได้ตำแหน่งค่ะ
บนงาน โอ้ให้ได้ตำแหน่ง
ค่ะ
ว่าจะถวายว่าวให้กับหลวงปู่
ค่ะ
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ๋อก็เลยเอาว่าวมาถวายหลวงปู่
99 อัน
99 อัน
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ได้จาก การบนเนาะ
ค่ะ
บนขอหลวงปู่นะคะมาจากไหนนะคะ
โคราชค่ะ
โคราชนะคะ โคราชเด้อนะคะท่านผู้ชม นะคะเอาว่าวนะคะมาถวายให้กับหลวงปู่สวง นะคะนี่วางไว้ตรงนี้เลยนะคะ99 อันนะคะ อ๋อเขียนไว้ด้วยนะคะ บนหลวงปู่ไว้สำเร็จนะคะจากการงานนะคะ ก็เลยเอาว่าวนะคะมาถวายให้กับหลวงปู่สวงนะคะ ถวายแล้วนะคะเมื่อกี้นะคะมาจากโคราชนะคะ ค่ะตอนนี้ก็กำลังขึ้นไปไหว้ที่กระท่อมนะคะหลวงปู่นะคะ ตอนนี้ก็มา ถวายตรงศาลานะคะหลวงปู่ก็นะคะอยู่ตรงนี้นะคะเหมือนกันนะคะ ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะค่ะพาท่านผู้ชมนะคะมาที่กระท่อมละสังขารบ้านรุ่นนะคะแอดนี่ก็ มานั่งตรงนี้นะคะบนกระท่อมนะคะแล้วก็จุดธูปขอพรนะคะหลวงปู่สวง เสร็จแล้วนะคะ อธิษฐานเสร็จแล้วไม่ได้เอาขากล้องมานะคะ ก็เลยจุดธูปอธิษฐานขอปู่นะคะขอทุกๆอย่างนะคะ ตามที่เรานะคะปรารถนาที่จะขอปู่นะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเอ็ดมินีนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะไปขอโชคนะคะ ที่ต้นมะขามนะคะข้างหลังกระท่อมของหลวงปู่นะคะ เพราะว่าเอ็ดมินีก็เคยได้โชคได้ลาภตรงนี้นะคะ มองเห็นตัวเลขชัดๆนะคะ แล้วก็ได้ลงให้กับ FC แฟนช่องนะคะได้รับชมนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็แอดนี้ก็กำลังจะไปส่งให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ก็ มองเดินไปนะคะเดินไปที่ต้นมะขาม ก็ยังไม่ทันไรนะคะก็นั่งเฉยๆนั่งตรงโต๊ะหินอ่อนนะคะก็ มองเห็นตัวเลขนะคะก็ เลยอดที่จะไปส่งให้ท่านผู้ชมดูไม่ได้นะคะ เดี๋ยวตามแอดมินีไปเลยนะคะที่ต้นมะขามของหลวงปู่นะคะ ท่านใดนะคะที่ เข้ามารับชมแล้วก็ขอพรนะคะผ่านช่องแอดมินีก็ขอได้เลยนะคะ ลงไปเลยนะคะเดี๋ยว ไปส่องดูนะคะตัวเลขนะคะที่กระท่อมละ ไปส่องดูที่ต้นมะขามนะคะแอดมินีก็พูดเพี้ยนอีกแล้วนะคะ ไปส่องดูด้วยกันเลยนะคะ พร้อมๆกันเลยนะคะ ท่านผู้ชมที่สายตาดีนะคะ มองเห็นตัวเลขหรือว่า หลวงปู่จะประทานให้เห็นตัวไหนก็ ให้ท่านผู้ชมนะคะส่องดูด้วยกันนะคะ ไปพร้อมๆกับแอดมินีเลยนะคะ เมื่อกี้ก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะนี่ต้องหินอ่อน นั่งแล้วก็อยู่คนเดียวนะคะ ก็จะมองเห็น ตัวเลขนะคะ ที่ต้นมะขามนะคะ จุดนี้เลย ข้างบนนี้ก็เห็นอยู่นะคะ แต่ว่ามัน มองเห็นตัวเลขเยอะมากนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือให้ท่านผู้ชมนะคะ ดูตรงนี้ก่อน จุดแรกก่อนนะคะ ที่แอดนีเห็นนะคะ นี่จุดนี้เลยนะคะ กำลังนั่งนะคะ นั่ง ตูดยังไม่ถึงพื้นเลยนะคะ พื้นหินอ่อนนะคะ แต่ว่า เอ๊ะนะคะ ก็เหมือนมีอะไรนะคะโดนจิตโดนใจ แวบๆตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนเนาะ แอดมินก็มองเห็นนะคะ มองเห็นเป็นเหมือนแบบ07หรือว่า08อะนะคะ มันเหมือนทั้ง8แล้วก็เหมือนทั้ง0นะคะ ตรงนี้ข้างบนนี้เป็น7แน่นอน7ชัดมากนะคะ7มีหัวหยิกหยักนะคะ ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ ดูแล้วก็ส่งไปด้วยกันนะคะ เห็นเป็นตัวไหนนะคะ ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ คอมเมนต์บอกแอดนีนะคะ ใต้คลิปได้เลยค่ะ ต้นมะขามของหลวงปู่สวงนะคะ ก็จะ ท่านใดที่มาขอก็เคยได้2ตัว3ตัวนะคะ ได้ เป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ หลวงปู่ให้นะคะ ขอจากการงานก็ให้ โชคลาภก็ให้นะคะ ขอแต่ว่าให้ท่านผู้ชม FC หรือว่า ตัวเราเองนะคะ เหมือนแอดนีก็ขอเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมนะคะก็คงจะเห็นชัดพร้อมกับแอดนีแล้วเนาะ ค่ะเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะแอดนีก็มองเห็นเป็น503นะคะ ที่รอยพระพุทธบาทนะคะ ที่ ป่าพนมดงรักนะคะ เจ้าปู่ป่าพนมดงรักนะคะ รอยพุทธบาทก็ให้ทุกงวดนะคะ มองเห็นตัวเลขทุกงวดนะคะ 503แอดมินี ไม่ได้ตัด2ตัวนะคะ แล้วก็โค้งสุดท้ายก็จะมองเห็นเป็น75นะคะแต่ว่าไม่ได้ลงคลิปนะคะ เห็นเป็น75แล้วก็76นะคะโค้งสุดท้ายนะคะตอนที่แอดมินี ไปตามตัวเลขของเจ้าปู่ป่าพนมดงรักนะคะโค้งสุดท้ายนะคะ แอดมินีก็ไปดูที่รอยพระพุทธบาทนะคะเผื่อ เจ้าที่เจ้าทางจะให้นะคะก็เห็นจริงๆนะคะ เป็นเลขอันแอดมินีก็เลยไม่ซื้อนะคะ เห็นเป็น75 76แล้วก็ไม่ได้ถ่ายลงด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวงวดนี้นะคะเดี๋ยวแอดนีก็จะไปส่องดูอีกนะคะ ที่ตรงนั้นก็เป็นภูมิดีมากเลยนะคะ ให้เห็นตัวเลขแม่นมากๆนะคะเข้าทุกงวดเลยนะคะ แต่ว่านะคะตรงนี้นะคะตรงกระท่อม นะคะของหลวงปู่สวงนะคะตรงที่ละสังขารนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็น ต้นที่ท่านผู้ชมนะคะที่ท่านใดมาทำบุญนะคะก็จะมาขอโชคขอลาภนะคะที่ต้นมะขามข้างหลังกระท่อมนะคะของหลวงปู่นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ขอท่านก็ให้นะคะปู่ให้นะคะไม่ยากปู่เป็นคนที่ ไม่ยากนะคะง่ายๆนะคะ ท่านง่ายๆนะคะ ไม่เรื่องมากแล้วก็ตัวเลขก็จะไม่ โกหกนะคะบอกว่าถูกก็คือถูกนะคะที่แอดมีรู้มาก็คือ ท่านที่ได้เคยนะคะอยู่กับหลวงปู่ นะคะท่านไม่ยากไม่ได้เรื่องเยอะเลยนะคะ ท่านรู้ล่วงหน้าหมดเลยนะคะหลวงปู่สวงนะคะประวัติของท่านนะคะ อย่างคนไหนที่ว่า ซื้อเลขท่านบอกว่าไม่ถูกก็คือไม่ถูกจริงๆนะคะท่านผู้ชม นะที่ของหลวงปู่นะคะก็มีไก่แล้วก็ว่าวนะคะสวยงามนะคะ ประดับประดานะคะไว้ข้างๆกระท่อมนะคะ ทุกที่นะคะท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะคะถ้าเห็นว่าวนะคะแล้วก็ไก่ นะคะที่ไหนนะคะก็จะ มีหลวงปู่นะคะไปอยู่ที่นั่นนะคะเพราะว่าไม่มีใครเหมือนหลวงปู่นะคะหลวงปู่ชอบเล่นว่าวนะคะแล้วก็ไก่ ค่ะตรงนี้ก็ เป็น กสิณไฟนะคะของหลวงปู่สวงนะคะไฟไม่มีวันดับ แต่ก่อนนะคะแอดนีก็จะถ่ายตรงนี้แหละค่ะตรงไฟไม่มีวันดับ เปลวไฟหรือว่าอันไหนก็ไม่รู้ได้นะคะว่า ตัวเลขก็จะขึ้นมาให้ท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะคะรับชมทางบ้านนะคะเห็นตัวเลขนะคะก็มี FC ของช่องมณีนะคะ แอดนีจำชื่อไม่ได้นะคะแต่เป็นเพื่อนกันอยู่ในไลน์อยู่นะคะ ก็ได้โชคได้ลาภตรงนี้ไปนะคะจากกสิณไฟตรงนี้นะคะ ก็แล้วแต่ปู่จะให้นะคะท่านใดที่มีโชคมีลาภนะคะ มีวาสนาปู่ก็จะให้คนนั้นเห็นนะคะ บางคนก็เห็นเป็นตัวอื่นบางคนก็เห็น ตัวที่มันออกนะคะ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็42นะคะ42ก็ออกไปแล้วนะคะตรงโอ่งน้ำนะคะตรงโอ่งน้ำตรงนี้ก็คือ น้ำมนต์นะคะของหลวงปู่ ฝนตกทุกวันนะคะทุกวันมากๆเลยนะคะที่ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ตอนนี้แอดนีก็อยู่ที่กระท่อมละสังขารบ้านดุล นะคะน้ำในสระของหลวงปู่สวงนะคะก็เต็ม นะคะถ้าตกมาอีกก็จะล้นแน่นอนเลยนะคะ พายุเข้านะคะมาเป็นเดือนๆแล้วนะคะที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ บางที่ก็น้ำท่วมนะคะ ข้าวก็จมน้ำนะคะ บางที่ก็ถนนขาดสัญจรไม่ได้นะคะที่ ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะ น้ำนะคะก็มี พิทัศน์ได้พูดให้ฟังเมื่อกี้ว่ามี คนนะคะมา จากทางไกลเมื่อกี้นะคะก็ได้มาตักน้ำตรงนี้ไปอาบนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นน้ำ ศักดิ์สิทธิ์นะคะน้ำของหลวงปู่สวงนะคะเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะแม้แต่ของมีค่านะคะ หลวงปู่ก็จะโยนนะคะสิ่งของนะคะลงไป ในสระน้ำนี้นะคะ อันนี้แอดนีก็รู้มาจากคนที่ อยู่ใกล้ชิดหลวงปู่นะคะแม้แต่แม่เย็นแล้วก็พิทัศน์นะคะก็ได้ พูดให้ฟังเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะคะมาดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวเลขที่ต้นมะขาม นะคะ ก่อนจะ จบรายการแล้วก็เดินทางต่อนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะมาส่องดูอีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าตัวเลขจะอยู่เหมือนเดิมหรือว่าจะเปลี่ยนนะคะ ตัวเลขก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะไม่เปลี่ยน เห็นเป็น2ตัว07 87ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนเลข8ด้วยนะคะแต่ว่ามันไม่เต็ม8เนี่ยมันไม่เต็มนะคะ ยังขาดอยู่นิดนึงนะคะจะเต็ม แต่7นี่ชัดมากนะคะ7เหมือน7โบราณนะคะ ค่ะท่านใดที่มารับชมแอดนี้ก็ขอให้มีโชคนะคะ มีโชคมีลาภนะคะกับกระท่อมหลวงปู่สวงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ขอโชคขอลาภนะคะ ท่านใดที่มาก็ จะมาขอตรงนี้นะคะแล้วก็ล้วงไหนะคะ ก็แล้วแต่โชคของแต่ละคนนะคะ7807นะคะ ค่ะก็ขอให้โชคดีนะคะรับชมแล้วก็ขอให้รวยๆ กับตัวเลขของหลวงปู่นะคะ ท่อมละสังขารบ้านดุลนะคะหลวงปู่ก็ ตามไปเข้าฝันนะคะ FC แฟนช่องนะคะที่รับชมนะคะช่องมณี channel นะคะ ขอให้หลวงปู่นะคะไป เข้าฝันนะคะให้ FC ของช่องมณี channel ได้โชคดีนะคะมีโชคมีลาภนะคะ ท่านใดอยากมาก็มาได้นะคะ ท่านใดที่อยู่ไกลมาไม่ได้ก็รับชมทางช่อง YouTube ก่อนแล้วกันนะคะ ค่ะรับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภกัน ตลอดไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวแอดมินจะสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมนะคะใน ท้ายๆคลิปเนาะ ค่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเด้อนะคะรวยๆมีโชคมีลาภกันทุกคนทุกท่านนะคะ ค่ะสรุปตัวเลขนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะท้ายคลิปนะคะ ที่ต้นมะขามหลวงปู่สวงนะคะที่ แอดมินีมองเห็นนะคะเมื่อกี้ก็เห็นเป็น07หรือว่า87นะคะเนี่ยอะไรมันจะชอบเห็น อย่างนี้นะคะท่านผู้ชม เห็นทั้ง0แล้วก็เห็นทั้ง8